สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปช่วงเย็นแบบนี้นะครับมีข่าวเรื่องราวดีๆของสโมสรแมนยูเนี่ยมาพูดคุยอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับ หลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้เสพข่าวนะฮะเรื่องของการประกาศคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดกลับมา ร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นที่เรียบร้อยเป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์ แฟนผีมีรอยยิ้ม แชร์ข่าวเรื่องของการคว้าตัวโรนัลโดเต็มหน้าโซเชียลเลยในแต่ละคนนะครับนะก็เยอะแยะมากมายเรื่องของการแสดงออกทางความคิดเห็นนะครับหลายๆด้านเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะก็เอาเป็นว่ามีแต่ความสุขแล้วกันนะครับถ้ามีใครได้เปิดดูในสังคมโลกออนไลน์นะฮะอาจจะบางคนที่มองต่างนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกของโลกฟุตบอลกันนะครับ ทีนี้ เรามากันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับก็คือเรื่องของความพร้อมนะครับความพร้อมในเกมสุดสัปดาห์นี้นะครับซึ่งก็เป็นเกมเยือนอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันนะครับ เอ่อในส่วนของแมนยูเนี่ยนะครับความพร้อมเนี่ย วารานนะครับแล้วก็เจดอนซานโชก็ยังไม่สามารถการันตีได้ว่า เขาจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วงเกมที่มันผ่านมาเนี่ยเป็นตัวสำรองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามกันดูอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับแต่ว่าเรื่องของการฝึกซ้อมของทั้งคู่เนี่ยถือว่าน่าประทับใจทั้งคู่เลยนะครับทั้งซานโชแล้วก็วารานนะ ในรายของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บแน่ๆเนี่ยนะครับก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับยังคง รับการรักษาตัวอยู่นะครับแล้วก็มีดิโน่อเล็กเตลิสมาคาแรดฟอร์ดนะครับก็คือไม่พร้อมอยู่แล้วจะมีบางรายอย่างเช่นดิโน่กลับมาลงซ้อมได้แล้วแรดฟอร์ดกลับมาลงซ้อมได้แล้วแต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องได้รับโอกาสลงเล่นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการลงมาฝึกซ้อมเพื่อเรียกสภาพร่างกายให้มันกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่ภาพรวมของทีมก็ถือว่าเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีตัวเลือกให้เลือกใช้มากมายนะฮะโอเคนะครับนี่คือความพร้อมก่อนเกมนะครับที่เอามาสรุปให้เราฟังกันนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยโอเล่ก็ยืนยันแผนการปล่อยตัวอามัดเดียโลไปใช้งานนะครับเรื่องนี้ก็จริงๆโอเล่มีการยืนยันมาก่อนหน้านั้นละประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบรอบนี้ก็มีการยืนยันอีกนะครับว่ากำลังหาเส้นทางปลายทางของอามัดเดียโลอยู่นะครับซึ่งเจ้าตัวก็คือนักเตะเนี่ยรู้สึกตื่นเต้น ทางเราเองก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่นักเตะจะได้ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆด้วยนะครับไปหาโอกาสการลงเล่นนะซึ่งการมาของโรนัลโดเนี่ยก็แทบจะปิดโอกาสของอามัดเดียโลไปเลยนะครับในการลงสนามแบบต่อเนื่องนะฮะจริงๆจะดอซาโชมาก็หนักแล้วนะโรนัลโดมาอีกก็เรียบร้อยครับก็ต้องปล่อย ไปแบบยืมตัวกันไปก่อนนะครับหาประสบการณ์หาโอกาสการลงเล่น นะก็นี่คือการยืนยันจากโอเล่ ส่วนเรื่องของการคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับหลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายมา ร่วมทีมแมนยูอีกครั้งเนี่ยนะครับจะมีการจัดระบบการเล่นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในตำแหน่งเรียกว่าตัวรุกแล้วกันนะครับแผนแรกเนี่ยนะครับก็ โรนัลโดเนี่ยจะไปยืนเป็นหน้าเป้าเลยนะครับแล้วก็มีเมสันกรีนวูดมีเจดอนซานโชเป็นด้านขวาส่วนแผงมิดฟิลด์เนี่ยก็จะลดป็อกบาจากกลางซ้ายเนี่ยมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเหมือนเดิมครับคู่กลางกับแม็กโทมินีแล้วก็บรูโน่เฟอร์นิสแต่ว่าช่วงเนี้ยโอเคเราเข้าใจว่าแม็กโทมินีเนี่ยน่าจะยังไม่พร้อมอาจจะเป็นเฟร็ดมาติดหรือดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับก็เป็นชอวารานแม็กวายวันบิสาก้านะครับถ้าเกิดวารานพร้อมแล้ว ซึ่งทำไมถึงเอาโรนัลโดไปเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวกลางเพราะว่าหลังๆเนี่ย เรื่องของสภาพร่างกายด้วยส่วนหนึ่งครับทำให้โรนัลโดเนี่ยต้องโยกเข้าไปตรงกลางละไปเป็นตัวจบสกอร์นะครับอะไรที่เคยทำได้ในสมัยที่อยู่กับแมนยูมาก่อน ปกติเนี่ยเขาจะเล่นเป็นตัวด้านกว้างใช่ไหมครับตัวริมเส้นอย่างเงี้ยนะฮะ ให้แบบลากเลื้อยเข้ามายิงสับขาหลอกอย่างเงี้ย เขาก็ทำได้อยู่บ้างแต่ว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนไงเมื่อก่อนมันสดอายุยังน้อยมันทำได้แต่ว่าตอนเนี้ยเข้าวัยสามสิบหกแล้วอะแล้วก็ร่างกายมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะทำไม่ค่อยได้แล้วเรื่องของการลากเลื้อยแต่ยังมีความเร็วยังมีเรื่องของการจบสกอร์ยังมีเทคนิคอยู่แต่อาจจะทำได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนเท่านั้นเองนะครับก็เลยต้องโยกเข้ามาเป็นตัวจบสกอร์เป็นหลักตรงกลางนะครับนะ นี่คือตำแหน่งที่เจ้าตัวเล่นได้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ส่วนแผนที่สองเนี่ยนะครับแผนที่สองเนี่ยก็จัดแบบนี้เลยนะครับ ก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันก็คือแรดฟอร์ดด้านซ้ายแทนเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็เหมือนกันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางก็คือเปลี่ยนจากแม็กโทมินีเป็นเฟร็ดเท่านั้นเองนะครับตำแหน่งอื่นเหมือนกันหมดนะฮะ นะก็โรนัลโดในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางเนี่ยก็จะมีการหมุนเวียนกับคาวานี่กันไปนะครับส่วนคนที่ น่าเป็นห่วงเนี่ยก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับจะไปยืนอยู่ตรงไหนแล้วก็จะได้รับโอกาสเท่าที่ควรหรือเปล่าซึ่ง หลายๆสื่อเนี่ยมองว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยนะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยอาจจะมีแนวรุกบางรายที่จะต้องย้ายออกจากแมนยูนะครับซึ่งหวยเนี่ยน่าจะไปออกที่อองโตนี่มาร์ซิยาลค่อนข้างสูงนะครับ นี่แล้วก็แผนที่สามนะครับก็เป็นมาร์ซิยาลก็ได้นะครับถ้าเกิดมาร์ซิยาลยอมอยู่กับทีมต่อไปก็แบบนี้ไปเลยนะครับมาร์ซิยาลแรดฟอร์ดนะครับโรนัลโดนะครับกองกลางคู่เป็นมาติดบ็อกบาบรูโน่นะ ก็หลายๆแผนครับไปดูเพิ่มเติมกันได้หรือ อย่างที่ว่ากันไปครับเอาโรนัลโดมาเป็นหน้าซ้ายก็ได้นะครับแล้วก็ส่งคาวานี่เป็นกองหน้าตัวเป้าก็ปรับเปลี่ยนเยอะแยะมากมายครับทุกวันนี้มันยืดหยุ่นกันได้นะครับไม่ มีอะไรแบบเป็นตายตัวอยู่แล้วนะครับนะก็รอติดตามมาดูแผนนี้ก็น่าสนใจนะเอาแบบตัวคมมาสองตัวเลยนะครับก็คือโรนัลโดแล้วก็คาวานี่นะครับมาช่วยกันจบสกอร์กันไปในแดนหน้านะครับหรือ แผนนี้นะครับแผนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นกองหน้าคู่ไปเลยจบๆไปนะครับก็มันมองได้ว่าเป็น สี่ สอง แบบ diamond นั่นแหละนะครับแต่ว่าป็อกบาเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าป็อกบายืนต่ำคนเดียวผมว่าไม่น่าไหวแผนนี้นะครับ ถ้าจะใช้แผนนี้มันต้องมีกลางรับอย่างเช่นเอ่อเอาตอนนี้ถ้าไม่มีใครมาใหม่นะก็อาจจะเป็นแม็กโทมินีมาติดเฟสอย่างเงี้ยนะครับดอนนี่ฟาเดเบกอย่างเงี้ยมายืนเป็นตัวต่ำนะครับแต่ถ้าเป็นป็อกบาเนี่ยเหนื่อยแน่นอนนะครับเพราะว่าป็อกบาเนี่ยมันต้องรับผิดชอบเอ่อเรื่องของเกมรับซึ่งป็อกบาไม่ได้โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของเกมรับอยู่แล้วนะฮะเนี่ยดูได้อย่างชัดเจนครับหน้ากองหลังเนี่ยนะครับเป็นป็อกบาเนี่ยเรียบร้อยนะครับหลังมันอาจจะยุบได้แต่ถ้าเกิดเอาแผนเนี่ยไปใช้แบบในช่วงที่เราต้องการสกอร์ในช่วงแบบปรับเปลี่ยนครึ่งหลังอย่างเงี้ยนะครับเราต้องการสกอร์แซงขึ้นนำอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจอยู่นะครับมันยืดหยุ่นกันได้ในเรื่องนี้นะและนี่คือทั้งหมดนะครับห้าแผนการคาดการณ์นะครับโรนัลโดมาแล้วจะจัดแผนอย่างไรซึ่งสื่อส่วนใหญ่ไม่ใช่เพียงแค่สื่อนี้สื่อเดียวนะมองไปเสียงเดียวกันนะครับว่าสื่อส่วนใหญ่มองว่าน่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าไปเลยนะครับน่าจะไม่ได้เล่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วเป็นที่ ตัวตำแหน่งด้านกว้างนะครับ อ่ะทีนี้เรื่องราวอื่นของโรนัลโดกันบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับก็มีการรวบรวมไทม์ไลน์แล้วก็เรื่องของข่าวที่มีการเล่นกันออกมาจากหลายๆสำนักนะครับมากันที่เรื่องของการอำลา แฟนๆของยูเวนตุสนะฮะอำลาสโมสรยูเวนตุสกันก่อนนะครับโรนัลโดเนี่ยก็ได้มีการเขียนข้อความนะครับใน โซเชียลส่วนตัวนะครับซึ่ง ผมจะสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับโรนัลโดเนี่ยก็บอกว่าวันนี้ผมออกมาจากสโมสรที่น่าทึ่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอิตาลีและแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปเช่นเดียวกันผมมอบหัวใจแล้วก็จิตวิญญาณของผมให้กับยูเวนตุสและผมเนี่ยจะรักเมืองตูรินไปจนวันตายนะครับนี่คือสิ่งที่โรนัลโดมีการโพสต์จริงๆก็ยากกว่านี้นะแต่ว่าสรุปให้นะครับ ส่วนเรื่องของเบอร์เจ็ดเนี่ยนะฮะหรือว่าเบอร์เสื้อด้านหลังเนี่ยเนี่ยมันก็มีการวิเคราะห์กันออกมาจากสื่ออย่าง Daily Mail นะครับซึ่ง Daily Mail เนี่ยมีการบอกว่า แม้กฎของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะมีการระบุชัดเจนว่าไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์เสื้อได้หากลงทะเบียนผู้เล่นกับเบอร์เสื้อนั้นไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมีสองกรณีครับที่ทำให้โรนัลโดสามารถใส่เบอร์เจ็ดอีกครั้งได้ก็คือสโมสรต้องขายเอเดนสันคาวานี่ออกจากทีมให้ได้นะครับหรือต้องทำเรื่องขอเปลี่ยนเสื้อกรณีพิเศษยื่นให้กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษพิจารณานะนี่คือสองเงื่อนไขที่เดลิเมลเนี่ยเล่นข่าวออกมาว่าถ้าเกิด จะเอาเบอร์เจ็ดให้กับโรนัลโดจริงๆต้องมีสองกรณีแบบนี้นะครับซึ่งทีเนี้ยนะครับพอพูดถึงคาวานี่ก็มาต่อกันเลยนะครับตามรายงานจากหลายๆสื่อเหมือนกันนะครับอย่างเช่น เอ็ม อี เอ็น สื่อท้องถิ่นเนี่ยก็บอกว่าแมนยูไม่มีแผนการปล่อยคาวานี่อย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะได้คริสเตียโนโรนัลโดมาแล้วก็ตามนะครับมันก็อาจจะเชื่อมโยงไปในเรื่องของเบอร์เจ็ดด้วยแหละนะว่าโรนัลโดมาแล้วแบรนด์ของโรนัลโดก็คือ ซี อาร์ เซเว่น นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นเบอร์เจ็ดหรือเปล่าแล้วก็คาวานี่เนี่ยใส่อยู่ไงตามกฎของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ชัดเจนอยู่มันจะไปเปลี่ยนได้อย่างไรอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่า แมนยูไม่ไม่ได้มีแผนแบบนั้นนะครับก็คือคือแบบต้องการเก็บคาวานี่เอาไว้นะอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็กระแสอื่นนะครับจาก เอ็ม อี เอ็น นี่แหละนะฮะก็ เขาบอกว่าแมนยูเนี่ยไม่มีความกังวลเลยครับที่การมาของโรนัลโดเนี่ยจะมีผลกระทบต่อแนวรุกคนอื่นๆนะครับเพราะว่าแมนยูมองว่าโปรแกรมในอังกฤษเนี่ยมันมีหลายๆถ้วยนะครับแล้วก็มีบอลยุโรปอีกเพราะฉะนั้นมันไม่ส่งผลกระทบด้านลบต่อตำแหน่งอื่นๆอยู่แล้วทุกคนจะได้ลงเล่นเท่าๆกันหรือว่า มันมีเปอร์เซ็นต์ที่ลงเล่นแน่นอนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับตัวรุกก็มีเยอะมันก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้นะครับถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ก็ว่ากันไปนะการมาของโรนัลโดก็มาเสริมในจุดนั้นนะครับมาเสริมตัวเลือกด้วยนะ แล้วเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยนะครับก็คาดว่าได้รับสูงแหละนะครับก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของสโมสรครับประมาณ สี่แสน ปลายๆ สี่แสน ก็เกือบ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ในระยะเวลาสัญญาสองปี อย่างที่เราทราบกันก็ค่าเหนื่อยมหาศาลมากๆนะครับ แล้วเรื่องของ แมนยูเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยว่ากันว่า แมนยูเนี่ยไม่ได้วางแผนที่จะซื้อคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับเราทราบกันดีว่าแมนยูเนี่ยแทบจะ จบโปรเจกต์การซื้อนักเตะเลยด้วยซ้ำนะในช่วงซัมเมอร์นี้นะเพราะว่าได้ตัวหลักอย่างวารานอย่างที่เราต้องการนะครับแนวรับแล้วก็ตัวรุกอย่างเจดอนซานโชอย่างที่เราต้องการแล้ว อาจจะเป็นมิดฟิลด์อีกหนึ่งรายอย่างที่เราได้ยินกระแสข่าวนะครับคือแมนยูไม่ได้คิดถึงเรื่องของการดึงโรนัลโดเลยนะก่อนหน้านั้นนะครับคืออาจจะมีความสนใจครับแต่ว่ามันไม่มีช่องว่างแต่ทีเนี้ยนะครับพอสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแบบรวดเร็วเนี่ยแมนยูเห็นช่องว่างก็เลยอ่ะโอเคมันถึงเวลาแล้วแหละที่จะดึงโรนัลโดก็เลยดึงมามันเป็นสถานการณ์ที่รวดเร็วมากทำให้แมนยูเปลี่ยนใจแบบรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นก็ไม่คิดว่าโรนัลโดจะย้ายออกจากยูเวนตุสเลยด้วยซ้ำนะครับ นอกจากนี้เทเลกราฟเนี่ยเล่นข่าวออกมาแบบต่อเนื่องนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็มีการติดต่อทั้งโรนัลโดแล้วก็จอร์จเมนเดสมาโดยตลอดนะครับที่ผ่านมาแมนยูไม่เคยปฏิเสธที่จะต้อนรับโรนัลโดกลับมาสู่ถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเลยเอ็ดเวิร์ดก็ไม่เคยปฏิเสธที่จะให้โรนัลโดกลับมาด้วยแต่ว่ามันไม่มีโอกาสเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เอ็ดเวิร์ดก็ยังเชื่อในศักยภาพของโรนัลโดถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วครับแต่ว่าโรนัลโดเนี่ยด้วยวัยสามสิบหกเนี่ยถ้าเอาเรื่องของสภาพร่างกายไปเปรียบเทียบกับนักเตะวัยแบบยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยหรือว่าสิบแปดขึ้นไป ดูแล้วเนี่ยบางทีโรนัลโดสภาพร่างกายอาจจะดีกว่าพวกนักเตะยี่สิบต้นๆเลยด้วยซ้ำนะครับถ้าดูเรื่องของการรักษาสภาพร่างกายเพราะฉะนั้นเรื่องของการคว้าตัวโรนัลโดมาเนี่ย ไม่เกี่ยวกับอายุแน่นอนครับความฟิตของเขาเนี่ยคือแบบโคตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกินร้อยอีกนะครับ สภาพร่างกายอาจจะดีกว่านักเตะแมนยูบางคนเลยด้วยซ้ำนะต้องบอกอย่างนี้นะครับนะซึ่งรายงานเพิ่มเติมมาอีกนะครับโรมาโน่เนี่ยก็รายงานกันออกมานะครับว่ามันเป็นดีลที่รวดเร็วมากๆแมนยูเนี่ยมีการเสนอราคาอย่างเป็นทางการเข้าไปแล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยตอบรับทันทีโดยที่ไม่มีการต่อรองอะไรเลยนะครับโรนัลโดออกจากการฝึกซ้อมปุ๊บแล้วก็มีการกล่าวอำลาทีมแล้วก็จากนั้นโรนัลโดก็มีการตอบตกลงเงื่อนไขเบื้องต้นกับทางแมนยูทันทีมันเป็นดีลที่รวดเร็วมากๆในดีลนี้ครับใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็มีการตอบรับนะฮะซึ่งเหตุผลที่ดีลนี้มันจบง่ายก็แน่นอนครับโรนัลโดมีความสัมพันธ์กับแมนยูที่ดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็โอกาสที่จะกลับมาแมนยูเนี่ยเขาก็มีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นการพูดคุยที่เปิดกว้างมากๆสบายใจกันหลายๆฝ่ายยูเว่ก็ยินดีที่จะปล่อยโรนัลโดยินดีที่จะย้ายยินดีที่จะกลับแมนยูแมนยูก็พร้อมเปิดโอกาสให้โรนัลโดกลับมามัน win-win หลายฝ่ายเลยครับมันไม่มีอะไรตึงเครียดเลยเกี่ยวกับดีลนี้มันก็เลยเป็นดีลที่ง่ายแล้วก็จบกันเร็วมากๆนะแถมทั้งเรื่องของสัญญาของโรนัลโดเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเช่นเดียวกันนะครับคือแบบคุยกันได้ง่ายมากๆเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของโบนัสต่างๆเรื่องของอะไรต่างๆนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของว่าเอ้ยทำไมมันเจรจากันเร็วจังนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ได้มีการติดต่อไปยังเพื่อนร่วมชาติอย่างคริสเตียโนโรนัลโดรุ่นพี่ร่วมชาตินะครับก็เป็นการสอบถามเป็นการพูดคุยว่าคุณเนี่ยสนใจหรือว่าคุณเนี่ยจะกลับมาแมนยูหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะครับ ความฝันของโรนัลโดเองเนี่ยก็คือการกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนยูแล้วก็แชมป์ ยู ซี แอล อีกครั้งกับแมนยูนะครับความรู้สึกก็คือเขาต้องการกลับมาจริงๆนะมันก็เลยเป็นดีลที่ง่ายกันไปนะครับเกี่ยวกับดีลนี้นะแถมทั้งโอเล่เนี่ยนะครับก็ว่ากันว่าโอเล่ก็ได้ยินข่าวนะครับว่าโรนัลโดต้องการย้ายทีมใช่ไหมครับโอเล่ก็ได้มีการต่อสายตรงไปยังเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับด้วยเป้าหมายเพียงแค่เรื่องเดียวว่าสโมสรแมนยูเนี่ยสามารถทำข้อตกลงกับโรนัลโดได้หรือเปล่าซึ่งคำตอบก็ชัดเจนแบบรวดเร็วเช่นเดียวกันก็คือเอ็ดวูดเวิร์ดบอกว่าสามารถตกลงกันได้แล้วก็ตกลงกันทันทีนะครับแล้วก็มีการเจรจาเกิดขึ้นทันทีนะครับมันเป็นดีลที่รวดเร็วอย่างที่ว่ากันไปต้องย้ำคำนี้จริงๆนะครับ ซึ่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหรือว่าป๋าของเราเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่มีการติดต่อหรือว่าสายตรงไปหาโรนัลโดมีการพูดคุยกันให้โรนัลโดเนี่ยกลับมายังที่ Manchester United อีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงที่แมนยูจะประกาศเนี่ยมันมีข่าวเชื่อมโยงว่าซิตี้เนี่ยให้ความสนใจนะครับป๋าก็เลยบอกว่าเฮ้ยเข้าไปเกลี้ยกล่อมเข้าไปบอกว่าเฮ้ยนายอย่าทำจริงๆเหรอนะอย่าทำเลยเพราะฉะนั้น ถ้าทางเลือกที่ดีที่สุดถ้าคุณอยากกลับมาเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยคุณมายูไนเต็ดก็ได้ทำนองนั้นนะครับ แล้วก็ เรื่องของนักเตะภายในสโมสรเนี่ยนะครับเดลี่เมลบอกว่านักเตะของแมนยูเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของดีลโรนัลโดจะไปซิตี้เหมือนกัน แล้วก็มีการสอบถามทีมงานนะครับว่าทำไมแมนยูไม่ยับยั้งเกี่ยวกับดีลนี้หรือว่าไม่พยายามที่จะตัดหน้าดีลนี้ซะเพราะว่าถ้าเกิดโรนัลโดย้ายไปซิตี้เนี่ยโอ้โหมันทำให้อะไรหลายอย่างเนี่ยไม่โอเคเลยนะครับเรื่องของสภาพจิตใจแฟนผีด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าสุดท้ายเรื่องของความโมโหเรื่องของความสงสัยเนี่ยก็คลายไปเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยหลังจากซ้อมเสร็จโอเล่มาให้สัมภาษณ์หลังจากที่โอเล่ให้สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บ ก็มีการแถลงการทันทีว่าแมนยูตกลงกับโรนัลโดได้แล้วนะครับทำให้ผ่อนคลายกันไปนะครับมีการจากตึงเครียดเป็นเฉลิมฉลองกันไปนะครับก็ เหมือนกับโรนัลโดเอฟเฟกต์จริงๆนะครับสำหรับแฟนผีเนี่ยนะฮะหรือว่านักเตะแมนยูหลายๆคนด้วยนะครับซึ่งการมาของโรนัลโดเนี่ยมันทำให้หุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง แปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีคนกดไลค์ทางโซเชียลเนี่ยถล่มทลายฮะมากกว่าตอนที่เปเชเนี่ยประกาศคว้าตัว Lionel Messi ซะอีกนะครับถือว่ามันเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนมาติดนะครับมาติดเนี่ยก็มีการโพสต์ใน ไอ จี นะครับว่ามีการโพสต์ถึงครอบครัวนะครับว่า ถึงครอบครัวแล้วก็เพื่อนของผมทุกคนนะไม่ต้องให้ผมเนี่ยขอเสื้อโรนัลโดไปให้นะก็เป็นการแบบโพสต์ขำๆกันไปนะครับส่วนคนนี้ครับ อย่างฮาเลยครับฮาสุดๆครับ ตอนที่มีข่าวว่าโรนัลโดเนี่ยจะตกลงกับทางซิตี้ลีโอเนี่ยก็ปั่นใน Twitter นะครับผมก็ไปอ่านดูผมก็ไปเปิดภาพดูมันก็ปั่นแบบว่าคนอื่นแม่งแบบเครียดมากนะครับแต่ว่าลีโอเนี่ยโพสต์ภาพแบบอมยิ้มแบบเอ่อเป็นภาพฮาๆนะครับนะแล้วก็พออีกสักระยะหนึ่งก็มีการลงคลิปแล้วก็เอ่อเชิงยิ้มอ่ะคือไม่มีแคปชั่นนะครับแต่ว่าลงเป็นคลิปวิดีโอปั่นอ่ะนะครับประมาณนั้นอ่ะนะกวนๆให้แฟนบอลเนี่ยคิดกันไปเองนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วลีโอบอกว่า เขาก็รู้สึกแบบแฟนบอลนั่นแหละกระวนกระวายนะครับแล้วก็พยายามที่แบบจะติดต่อโรนัลโดว่าเฮ้ยนายจะทำจริงๆเหรอเรื่องของการที่จะย้ายไปซิตี้อ่ะนะครับมันเป็นเรื่องที่โกหกหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้คำตอบว่าเอ่อโรนัลโดไม่ได้ย้ายไปก็โอเคกันไปนะครับแล้วก็เขาเนี่ยก็พยายาม ห้ามโรนัลโดว่าอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดมองในมุมแฟนบอลเนี่ยเออก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าถ้ามองในมุมของธุรกิจนะครับมองมุมในเรื่องของการเลี้ยงชีพอาชีพตัวเองเนี่ยนะครับก็มองได้ว่าซิตี้เนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วแหละเพราะว่าซิตี้เขาก็มีเรื่องของงบการเงินที่พร้อมด้วยนะครับมันก็มองได้ก็เข้าใจอยู่ในเรื่องนั้นนะครับนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ